เตะก้านคอศอกกับเข่าลอยครับแอนตาซินการค่ารักษาพยาบาลให้กับนักชกผู้บาดเจ็บจากด้วยทางบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่สาร
เพชรสีแดงเองก็ในนี่
นะครับไม่แพ้ใครเลยครับ ชนะแป๊บ ส่วนพลายทองคำก็ขึ้นมาจากร้อย
ไฟลายเวทเต็มๆนะครับสูงยาวโตวันโตคืนโอ้มี
ว่ากันต่อครับอ้าววางขวาไปครับพลายทองคำนายมานี่ครับมาแขนแขน <laughs> ไม่ให้ ทีเมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิตราไผ่คู่คนสวยมีไว้ดูไผ่
เปรียบด้วยนะครับจะไปยืนคุย
พลายทองคำครับร้อยสิบโอ้โหพยายามจะว่าเดินอ้าววงในวงในพยายามกดแขนไว้
เก้าท่านใดที่มีปัญหาผิวแห้งคันแพ้เหงื่อขึ้นผดขึ้นสะเก็ดให้ทดลองใช้สบู่สุขสกินสบู่สมุนไพรที่เป็นแผนโบราณต้านผิวหนังอักเสบประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยาฉีดมา เจ็ดหมื่น บาทเลยนะครับให้กับเพชรสีแดง ยกนี้นี่ออกมาเปิดเกมเดินเบียดสาดแข้งต่อยหมัดนะครับไหนก็จะสู้ในด้วยก็ทำได้ดีนะครับในช่วงต้นยก มาดูว่าพลายทองคำมาชกในเกมตั้งรับมีแข้งขวาคอยสกัดนี่แหละครับเริ่มจะมาหนักๆแรงๆเล่นเกมมากขึ้นแล้วนะครับเพชรสีแดงทั้งแข้งทั้งหมัดทั้งเข่า สีแดง ขยับเข้าไป นี่นะครับถ้าช้านี่นะครับหมัดโอ้โหจังหวะเดินต่อยหมัดนี้ทำได้ดีแล้วก็ปล้ำในตีเอาละครับช้าช้าไม่ได้เหมือนกันโอ้ยบวกศอกกันแบบนี้เดี๋ยวได้เห็นอะไรดีๆกันนะครับมวยคู่นี้
โอ้โหกลายเป็นของดีครับ
คุณหมอครับอาจจะได้สอยครับแม่ศอกมาอีกแล้วเพชรสีแดงว่าพลายทองคำโอ้เด้งตีครับ โอ้โหยกยกพร้อมพร้อมกันเลยครับมาตอนนี้ สงครามเข่าแล้วครับ อ้าวอ้าวเนี่ยยังไงครับขยับขยับอือหือ
ดูว่าพลายทองคำนี่เวลาเดินทำก็ทำได้ดีนะครับพอโดนเพชร
ศูนย์ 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 หรือว่าที่ไลน์แอททีวีเก้าเก้าเก้าท่านใดที่มีปัญหาผิวแห้งคันแพ้เหงื่อขึ้นผดขึ้นสะเก็ดให้ทดลองใช้สบู่สุขสกินสบู่สมุนไพรที่เป็นแผนโบราณต้านผิวหนังอักเสบมีกลิ่นเหงื่อกลิ่นตัวกลิ่นคาวใช้สบู่สุขสกินสั่งซื้อโทรศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 ศูนย์หรือว่าที่ไลน์แอททีวีเก้าเก้าเก้าขอขอบพระคุณครับ
ทีมงานนี้สั่งเดินเหมือนกันนะครับพลายทองคำแต่ว่ามาโดนเพชรสีแดงนี่ชิงเดินก่อนใน
อ่ะช้าไม่ได้เลยนะครับพลายทองคำครับเจอกับมวยมากประสบการณ์โอ้โหมีฟันสวนมาด้วยครับเพชรสีแดง วันนี้มีลูกหนักเอาไว้ขู่น้องอะครับเอาแข้งขวาไปหมัดโอ้โหศอกครับ อ่ะมาตอนนี้โมโหแล้วพลายทองคำต้องโมโหแล้วครับมาถ้าไม่โมโหนี่ ดูครับลูกเก๋าอะครับของเพชรสีแดงพอเข้าในนี่แกกดแขนรวบไว้ก่อนเลยครับ
อืมอ่ะ มาวางแข้งไปครับพลายทองคำ มาตอนนี้ อือหือเพชรสีแดงชักจะกระชับพื้นที่เข้าไปครับมาใน อือหือดู มาตอนนี้ในครับ มาเขาบอกกระดูกกระดูกโอ้ยมาหนักแรงอีกแล้ว
โอ้ไล่แขน แข้งขวาโอ้โหแต่ว่าแทงเม็ดนี้นี่ เหนือเหนือเน้นเน้น
พลายทองคำแข้งขวาสวนหมัดมาแล้วดูครับจังหวะจบเอาหักหักโอ้โห กระตุกเขาก่อนด้วยแต่ล้มไปอยู่ด้านล่างครับ
เสริมของหนักของแรงแล้วครับพลายทองคำนี่แหละครับมา ดูมันมันตีไม่ได้ครับ
ก็ดูว่า
เอส วี มวยไทยพร้อมด้วยสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินบริษัทยูซ่าแบตเตอรี่ประเทศไทยจำกัดมหาชนสตาร์ทวันไปกับเราสตาร์ทวันไปกับยูซ่าแบตเตอรี่คูโบต้า
เพชรสีแดงพอออกนำนี่ดูนะครับดูจังหวะการล็อก ล็อกเอาไว้นะครับไม่เปิดโอกาสนะครับให้กับพลายทองคำนั้นได้ต่อยหมัดสับศอกได้ถนัดครับ
เป็นมวยชกยากเลยนะครับเพชรสีแดง โอ้ถ้าร่างกายสมบูรณ์ ชกในพิกัดที่ตัวเองถนัดนี่ นักมวยรุ่นใหม่ๆทุกคนแหละครับกินยากหมด
มาถ้ามีวูบวาบเอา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 มามันมันมันครอบมันครอบมันครอบครับมาอย่าอย่าทำให้ เอฟ ซี ใจหายใจคว่ำเพชรสีแดงโอ้ตอนนี้พลายทองคำดับดับเครื่องชนแล้วครับอัดฉีดหลายแสนด้วยครับพี่อาลี
โอ้โหจังหวะต่อยหมัดสับศอกเอาแล้วครับยุบย่นนิดเดียวไม่ได้นะครับพยายามนะครับเวลายังเหลืออีกหนึ่งนาทีครึ่งเลยนะครับให้กับพลายทองคำได้ลุ้นต้องมีหมัดมีศอกอย่างเดียวอย่างที่บอกนะครับเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วนะครับ
ต้องต้องใส่ให้หมดครับหมัด อของหนักของหนักแม่อย่าอย่าเว้นอย่าเว้นช่องไฟครับ
อ้าวอัดฉีดหลายแสนอัดฉีดหลายแสนครับ มาแต่เพชรสีแดงเจริญทรัพย์โอ้โหนี่ มาชนะคะแนนแบบหวาดเสียวหน่อยๆหวาดเสียวหน่อยๆครับนี่ถอนหายใจเฮือกเลย อ่ะ